สวัสดีค่ะบริษัทภะกาดะนะคะ วันนี้เจดาก็เอาพี่เบิ้มเรานะคะเป็น ISEKI ตู้แอร์นะคะเครื่องแปดสิบแรงม้าหน้าหน้าเกี่ยวหน้ากวักนะคะตัวนี้หน้ากวักจะอยู่ที่สองเมตรสิบนะคะ เครื่องแปดสิบแรงม้าตู้แอร์ ISEKI วันนี้เราก็เราก็เช็คระบบกันไปได้ระดับหนึ่งแล้วนะคะตัวนี้เราก็เอามาทำการ test นะคะ test ตัวรถนะคะ ว่าสมบูรณ์ไหมนะคะหลังจากช่างเราตรวจเช็คสภาพเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราก็เอามา test นะคะเป็นข้าวตรงนี้น่าจะอยู่ประมาณสามไร่นะคะเป็นแปลงนาของชาวบ้านนะคะเรามาเกี่ยวให้ลูกค้าฟรีนะคะที่นี่เพื่อทำการทดสอบนะคะดีอย่างว่าฝน นะคะมืดๆอยู่แต่ก็ไม่ตกนะคะเมื่อวานนี้ตกทั้งวันเลยค่ะ ดีนะข้าวไม่ล้ม นะคะ ตัวนี้เราก็โอเคนะคะผ่านไปได้ระดับหนึ่งแล้วนะคะตู้แอร์ ISEKI นะคะตัวนี้ นี่นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะข้าวข้าวไม่มีร่วงนะคะตัวนี้ สาม รถพวกนี้เราสามารถปรับตะแกรงได้นะคะลมเบาลมน้อยนะคะพอดีข้าวจังหวะข้าวที่ลูกค้านะคะของชาวบ้านนี่เป็นข้าวสวยด้วยอะค่ะ รวงนะคะ นี่ตัวนี้นะคะท้องฟ้าเปิดพอดีเลยค่ะวันนี้ เมื่อวานตกทั้งวันเลยนะคะตัวนี้ตัวนี้เราก็โอเคนะคะเทสระบบผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะตัวนี้เป็นตู้แอร์เครื่องแปดสิบแรงม้านะคะหน้าหน้าเกี่ยวกว้างสองเมตรเอ่อสิบนะคะตัวนี้ ตัวนี้เราเปิดขายอยู่ที่สี่แสนสองนะคะ พร้อมส่งนะคะราคานี้ส่งถึงหน้าบ้านเลยค่ะตู้แอร์เย็นๆนะคะน้ำยาแอร์เราก็แบกให้ใหม่นะคะปวดช้อให้เรียบร้อย ก็ถือว่าผ่านไปแล้วหนึ่งตัวนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเอาเจแปนหกเก้าแปดนะคะ ไม่รู้จะมาทานเปล่าฝนมาแล้วนะคะเพราะว่านี่มันห่างจากร้านเราประมาณครึ่งชั่วโมงกว่า ก็ทำการ test ตอนนี้ช่างเรานะคะช่างเล็กกับช่างใหญ่นะคะก็ประกบกันนะคะ test ระบบ การทำงานนะคะว่าโอเคไหม นะคะลูกค้าซื้อไปจะได้สบายใจค่ะว่า test จริงนะคะทุกตัวตัวใหญ่ นะคะ นี่นะคะตัวนี้ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะตัวนี้พร้อมขายแล้วนะคะเราเปิดอยู่ที่สี่แสนสองนะคะ หน้ากว้างอยู่ที่เอ่อสองเมตรสิบนะคะเครื่องแปดสิบแรงม้าตู้แอร์แวกน้ำยาแอร์ใหม่นะคะเย็นเจี๊ยบ ชื่นใจแน่นอนค่ะ โอเคก็สนใจสอบถามเข้ามาได้นะคะตอนนี้บริษัทภะกาดะเราได้ย้ายมาอยู่ที่สุพรรณบุรีอำเภอปลายนาศรีประจันแล้วนะคะ ก็สอบถามเข้ามาได้ค่ะเบอร์โทรศูนย์แปด เอ่อศูนย์แปดศูนย์เก้าสี่หนึ่งเก้าเจ็ดเก้าเก้านะคะหรือไม่ก็เบอร์โทรดาวศูนย์แปดหนึ่งสามศูนย์แปดหนึ่งแปดหนึ่งหกนะคะโทรมาสอบถามได้นะคะที่ร้านมีให้เลือกหลายคันค่ะเราจะพยายาม test แทบทุกตัวนะคะก่อนส่งมอบลูกค้า นะคะลูกค้าซื้อไปจะได้สบายใจว่าใช้งานได้จริงนะคะ เช็คจริงแล้วก็เราตรวจสภาพจริงนะคะ โอเค ก็ผ่านไปหนึ่งตัวแล้วนะคะเดี๋ยวลองดูตัวต่อไปนะคะ สนใจสอบถามเข้ามาได้นะคะรถเกี่ยวข้าวรถดำนาเครื่องสีข้าวกล้องตู้ข้าวเปลือกนะคะเรามีบริการให้หลากหลายนะคะรถไถเราก็มีแมคโครเราก็มีนะคะ ฝากกดติดตามเพจนะคะเป็นกำลังใจให้บริษัทเราด้วยนะคะช่างจะได้มีกำลังใจทำงานกันค่ะ จะได้ตรวจเช็คให้สวยๆนะคะลูกค้าจะได้ใช้งานได้ระยะยาวๆขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ